สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับหลายคนหลายคนมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ชุดต่องวดครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ต่องวดค่ะ แอดก็ขอโทษขออภัยนะคะสำหรับ8เขานะคะ
อ่า
เลขดับกระดับไปที่6กับ3ค่ะ
อ่า
สำหรับสาดับบนไปที่6กับ 3มาคู่กันเลยค่ะท่านผู้ชมดับมาคู่กันเลยเป็น6กับ 3กอดคอกันมาค่ะ
อ่า กอดข้อกันจริง
ต้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรแล้วหลุดเนี่ยค่ะ
อ่า
ถ้ามันยกแผงออกไปมันก็ต้องออกไปหมดค่ะพวกเล่นดับได้อย่างก็ออกไปหมดด้วยกันค่ะท่านผู้ชม
อืม
ถ้าสมมติว่า8ยังอยู่ สูตรมันก็จะเป็นไปตามนั้นค่ะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้8เราไม่อยู่8เราไปดำน้ำแล้วกัน <laughs> เขาก็เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม
แอบไปดำหน้าจี
<laughs> 8ไปดำน้ <laughs> ส่วนแอดจะพูดไปที่
อ๋อ
นี่เนาะงวดก่อนเนาะ เนี่ย นะคะ8มันหาไม่ได้
87 89 83 82 39 36แต่ว่ากลับหัวมาพี่น้อง
8 7 9
FC ตัวสั่นมาเป็น 63
ค่ะ เพราะว่าแอดกันให้อยู่ที่92กับ93มันบ่แต่แหละ
แม่นมันเข้าตัวกัน
92กับ93เพราะว่า8นี่หาบ่ได้เลย
อืม
แต่แอดกลับไปบ่ได้คือกันค่ะบ่ได้กลับบ่เป็นหยังเฮาก็เลยเทใจแล้วก็เลยไปเอาที่92กับ93ก็เป็น62กับ63ก็ได้ตัวกันค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
แล้วเข้าได้ตัวกันค่ะ
เข้าตัวกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ เพราะว่า8มันหาบ่ได้เด้มันก็เหลือ9กับ29กับ39
เออ อ่านมันอ่านโพดอ่านฝ่าโพดพี่น้องเนาะ
ก็เลย แม่นค่ะแม่นแม่น ค่ะ
หาหมองฟิวบ่มีพี่น้อง
<laughs> งวดนี้ก็ภาวนา อย่าให้มันดังเนาะค่ะเนาะ <laughs> อย่าให้มันดังแต่ว่าแอบก็มีข่าวดีคือกันค่ะคุณผู้ชม
อ่า
ถ้าสมมุติว่า ชุดท็อปปอยชุดนี้
อืม
ดังเหมือน8ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ถ้าดังเหมือน8ตึ้มขึ้นมาแอดมีชุดสำรองให้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดนั่งแกะอยู่มื้อนี้
อ่า อ่า
มันจะบ่ได้ตัวเดียวมันจะบ่ได้ชุดเดียวกับชุดนี้มันจะได้ชุดสำรองแบบงวดที่ก่อนงวดก่อนเลยค่ะท่านผู้ชม
ไปว่า63ไปหั่นนี่
แมนจะเป็นชุดนั่นค่ะ
อ๋อ
เขาก็ต้องปล่อยชุดเก่าไปก่อนค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ถ้ามันดังเดี๋ยวแอดเอาชุดนั้นเข้ามาเสียบให้เนาะค่ะเนาะ
อืม
เอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าสมมุติว่ามันบ่ดัง ก็คงที่ไว้ค่ะไปตามสูตรค่ะ
ไปตามสูตร อืม
แต่ว่าถ้ามันดังเกินเขาก็ต้องเอาสูตรใหม่มาเสียบค่ะท่านผู้ชม
อืม
บางคนก็ว่า ทำเองเธออย่าลอกบ่ได้ลอกได้ค่ะนางเฮ็ดเบิดมือเบิดเว้น
ว่ามีการหลอกของผู้ใดหรอกครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
<laughs> สมุดเล่มนี้เนี่ยค่ะมีตั้งแต่สูตรทั้งนั้นเลยค่ะ
วันนี้ พี่น้องว่าเขาว่าหลอกนั่นพี่น้อง FC เจ๊เอียงบ่เคยได้ยินคำบอกจากปากเจ๊เอียงว่าสมมุติว่างวดที่ผ่านมาให้ซื้อ8ซื้ออะไรก็ให้ได้ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8บ่มีครับเจ๊เอียงบ่ได้ว่านั่น
อืม
มีแต่แยกบนแยกล่างให้ ถามว่านั่นพี่น้อง FC ทุกท่านซื้อว่า8อีหลี ซื้อจะ80ฮอด 89 คิดดู
รอค่ะ
บน20ตัวล่าง20 ตัว
อันนี้บ่ได้เกี่ยวกันค่ะ เพราะว่า
ไม่เกี่ยวกันครับ
มันนั่น
ไปตามสูตร
สูตรไผสูตรมัน
สูตรไทยสูตรมั่งพี่น้อง
สู ตรแอดมาบนค่ะ มาบนอย่างเดียว
แล้วก็เจ๊เอี้ยงทำสูตรทุกครั้งเรื่องให้เห็นทุกครั้งครับพี่น้องว่าเฮ็ดแนวไหนไปแนวไหน ลังขูดลังโคตร FC ขาประจำนี่เพิ่นหูเลยว่าเจ๊เอี้ยงจะไปตัวไหน
ค่ะ บางคนก็สิเห็นแล้ว บางคนก็สิเฮ็ดได้แล้วเด้อค่ะ สูตรน่ะบางคนก็เฮ็ดได้ แต่ว่าเฮ็ดได้แล้วก็เข้ามาเบิ่งแอดนำได้ละ <laughs> เฮ็ดได้ฐานที่เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งเขาจะขึ้นอีกแต้มหนึ่งค่ะ สมมติว่างวดก่อนมันได้ที่8เนาะ ถ้าเขาอยากรีกเลขดังเขาก็ขึ้นอีกแต้มหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เป็น8ก็จะขึ้นเป็น9เห็นบ่9ก็กันได้เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม9ก็กันได้งวดก่อนเห็นบ่งวดนี้แอดก็เอาตัวตรงถ้าสมมติดังเขาก็จะค่อยขึ้นค่ะ
ตรงเขาจะมีสูตรพลิกล็อก
เอามีช่อยอีกค่ะเอามีช่อยพลิกล็อกอีกค่ะท่านผู้ชม
มีเอาง่ายๆว่ามีชุดสวน ไอ้มีชุดอันสวนกระแสหวยดัง
06 แมน069 063เลยเนาะ
แม่น FC ขาประจำนี่โอ้พี่น้อง FC ว่าจะขึ้นสูตรบนนี่เขาหูสูตรจะแยกว่าละ
ค่ะ ฮู้กับว่าเป็นหยังจ้ะฮู้ก็เป็นหยังขอนตะบา
มันไปตามสูตรครับ
แมน ฮู้กับว่าเป็นหยังขอนตะบาเขามาชมแอดคือเก่า
แมน
แอดบ่ได้ว่าค่ะ เอาเลยค่ะ
เฮ็ดให้เห็นพี่น้อง
ค่ะ
ไม่มีการไปลอกใคร
เอาเลย ถ้าอยากแป้งนี้ไปก็ขึ้นหนึ่งแต้มค่ะท่านผู้ชม แอดจะขึ้นให้เบิ่งก็ได้ค่ะ
เฮ็ดให้เห็นครับพี่น้องไม่มีการลอกใครทั้งนั้นครับมันไปตามสูตรสูตรไปสูตรมัน
สาม แดงนะ
เดี๋ยวนี้เขาเห็นหลายช่องแล้วเด้พี่น้อง
ค่ะ
กระแสกำลังฮิต
ปล่อยถอยประมาณค่ะ เพราะว่าเป็นอาจารย์ด้วยกัน
แม่นครับสูตรใครสูตรมัน
ถ้ามันดังเกินแอดจะมาเอาชุดสำรองขึ้นให้ค่ะ
เดี๋ยวนะนะครับเขาสิมาเฮ็ดให้สูตรให้เห็นนะนี่
เพราะว่าแอดมีชุดสำรอง
มีแต่ยกโทรศัพท์และอวยหน้านี้ส่วนตัวพี่น้องเขาบ่ให้เห็นสูตรนะครับ
เอาบ่ห่วงค่ะเพราะว่าตอนซื้อนี่เงินไผเงินมันเนาะ <laughs> ตอนหาลอตเตอรี่เนี่ยเงินไผเงินมัน ส่วนตัวจับ แอดจะให้จับไว้ก่อนค่ะ สมมุติว่ามันดังยังไงแอดจะมาเปลี่ยนสูตรให้แล้วค่ะเด้อ
เอ้ย
ที่
เขาก็คือเขาพี่น้องหลุดก็คือหลุด
แมน
บนก็คือบนล่างก็คือล่างจังซี่นะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันครับพี่น้อง
แอดคิดค้นนั่นสูตรสำรองไว้แล้วค่ะ สูตรสำรองค่ะ สมมติดัง ดังเหมือนงวดนี้แหละค่ะ
มีสูตรสวนกระแสหวยดัง
แม่นแอดทีนี้สูตรสำรอง ถ้ามันเสียงเกินไป ถ้าอยากได้จังไหนถ้าสมมติว่าเลขบ่ดังอยากได้จังไหนอยากเบิ่งจังไหนก็จะคอยขอมานะคะเด้อ
เออ
บ่ขอเจ๊จะไว้ถ้าขึ้น
ไม่ไล่
ไว้ถ้าขึ้น
ส่งไล่พี่น้อง
ตอนมันดัง ตอนที่ดังแล้วหาเขาหาก็ได้เหมือนแปดงวดนะคะท่านผู้ชมคือจากแปดงวดนี้
ไปเบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้บน
อันนี้บนนะคะปล่อยต่องวดไว้ค่ะท่านผู้ชม
ชุดบนครับพี่น้องครับ ชุดบนอาจจะอย่างอธิบายฟังครับพี่น้องเห็นกันจ้าจะ
ค่ะ
บ่ต้องหันหลังใส่โทรศัพท์พี่น้อง
เพราะว่าบางคนกระเดามาแล้วค่ะ
<laughs>
บางคนกระเดามาแล้วว่ามันเป็นตัวนั้นแน่นอนกับเป็นนี่แหละค่ะ เพราะว่าเอ็ดให้เห็นเนาะค่ะ วันที่16 กุมภาพันธ์ 2567ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
บน อันนี้ไปสูตรบนนะคะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างซื้ออย่างบนแต่บนอย่างเดียวค่ะ
เออ
ส่วนอยากกันล่างนี่ก็แล้วแต่ เราบุคคลค่ะท่านผู้ชม
เออ
ได้ออก06 63ค่ะ 063มันก็จะได้ที่3ค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ
ได้ที่3ส่วนตัวจับที่แอดมาให้สูตรที่1ได้ที่5สูตรที่2ได้ที่ 9สูตรที่3มันมาแต่ใส่มันบ่
เออ มาจะใส่เจ
อยากรู้บ่
มาจะใส่ครับ
สูตรที่3นี่คือปูมาบอกเมื่อคืนนี่ค่ะ
อ่า
คือมี7
สูตรผสมปู
แมนเขาค่ะ7มาใส่ค่ะ
อืม
ไม่ความเชื่อได้ค่ะเพราะว่าแอด
ได้น้ำปูเหรอเจ
ก็ขอเล่านิดนึงเนาะค่ะงวดก่อนเนาะค่ะเนาะ
อืม
ที่แอดถามแล้วแอดก็ลงความฝันให้อยู่ค่ะว่า แอดถามปู
อ่า
ก่อนที่นอนถามปูว่าแปดมันดังเกินแล้วปู ดังเกิน
อืม
ถ้าแปดมันไปบ่ได้เขาจะเอาตัวไหนขึ้นมาคำที่แอดว่าค่ะท่านผู้ชม
อืม
ตอนเย็น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อืม
ตอนเย็นมันก็มาบอกมาพาแอดน่ะไปบ้านหลังหนึ่ง
อ่า
บ้านหลังนั้นน่ะเป็นบ้านเลขที่9ค่ะท่านผู้ชม
บ้านเลขที่9
ค่ะเพราะว่ามี FC มาหาแอดคือกันเนี่ยค่ะ
อืม อ่า
มาหาแอดคือกันแอดก็บอกให้ฟังเป็นแบบนี้แหละเพิ่นจะวิ่งแปดแอดว่าบ่ต้องวิ่งแปดเพราะว่ากลัวมันดังเกินไปกลัวเพิ่นยกออกแผง
เออ
เขาก็สิบ่ได้แต่ว่าเพิ่นน่ะมาบอกว่าเป็น9
เออ
เพิ่นมาบอกว่าไปบ้านเลขที่9ค่ะท่านผู้ชม
เออ
มี9ตัวเดียวค่ะ
เออ
เขาจับใจแอดก็เลยมาจับใจที่29 39ค่ะ
เออ
กลับหัวที่62แล้วก็36ค่ะกับเข้าที่36ค่ะท่านผู้ชม
เออ อืม
เป็นตัวกันค่ะสำหรับท่านใดที่หา8บ่ได้งวดก่อนค่ะท่านผู้ชม
เออ
อันนี้73 นี่เป็นเลขความเชื่อค่ะ
คือกัน 73เป็นเรื่องความเชื่อ
ค่ะเป็นเลขความเชื่อ
53เป็นเลขในสูตร
ส่วนถ้าบ่มี สูตรใดผิด 3เราก็ไปดำนา เราก็สิมาเป็นแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
อาจจะมาเป็นแบบนี้เลย
อันนี้คือ
งวดก่อนมันหลุด
อันนี้
เพิ่นไปดำนาเนาะ
อันนี้
ก็ไปเมื่อทั้งเลขดับเลยค่ะ
อันนี้คือชุดบนพี่น้อง
อันนี้คือชุดบนอย่างเดียวค่ะ
ไม่เกี่ยวล่าง
ค่ะ ส่วนมากแล้วมาหลักหน่วยค่ะ เบิ่งแอดจะไป 3ไปที่หลักหน่วยค่ะ แต่ว่าไปกลับไปซิได้บอได้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากเฉยๆแอดบอกว่าส่วนมากเฉยๆค่ะ แต่ว่าไปอยู่ที่บนค่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง FC ทุกรูปแบบแนวทาง บนเน้นๆไม่เกี่ยวล่างครับพี่น้อง
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวล่างค่ะ
ไปที่ 3
ค่ะ
บ่แม่นว่าซื้อ 3ได้หยังก็ได้บ่แม่นว่านั่นน่ะพี่น้องแยกบนแยกล่างให้พร้อม ไปที่ 3จับคู่ 53 93 แต่ว่าพิเศษนะพี่น้อง FC มีเลขปูมาผสมกันคือ 73 รูปแบบแนวทางเจ๊เอี้ยงงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ชื่นชอบคลิปนี้พี่น้อง FC ทุกท่านฝากไว้นำแน่ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
ฝากกดไลค์
ฝากกดแชร์ค่ะ
เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ บรรยากาศวันนี้โชคดีไม่ใช่งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์
แม่น
รวยยกช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านแล้วมาสร้างบุญกัน
อีกหลายวันอยู่ค่ะ อีกหลายวัน
หลายมื้ออยู่เนาะ
อีกหลายวันค่ะ แต่อย่าลืมเพราะว่าบ่เป็นหยังแอดบอกแล้วนะคะ แอดถ้ามันดังแอดมีชุดสำรองค่ะ
เอาโชคดีมีชัยครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ